เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ ผมได้มีโอกาสได้กินไวน์กับไอ้กฤษฎีกาบางคนที่เป็นอดีตประธานศาลนะ แต่ผมไม่บอกประธานศาลไหนแล้วกันพอดีเขาเป็น FC ทนายคลายทุกข์ไปนั่งกินไวน์เขาบอกเดชาเชื่อพี่ดิกฤษฎีกาเนี่ยแม่งจะเป็นคนแก่ๆเฒ่าๆทั้งนั้นเนี่ยมีประสบการณ์มีความรู้ นะคนเหล่านี้แม่งไม่ได้หวังลาภยศสรรเสริญหาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีการพิจารณาเกี่ยวร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ นะครับที่จะกู้เงิน500,000 ล้านมาแจกประชาชนเนี่ยเพื่อให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย นะได้คะแนนเสียงไม่มีใครก็เอาหรอก นะผมได้คุยกันนะเป็นอดีตประธานศาลเลยนะไม่มีใครก็เอาหรอก เพราะอะไรเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าแม่งไม่มีความจำเป็นหาเลยต้องกู้เงินมาแจกประชาชนประเทศเรานี่แม่งไม่ใช่ประเทศที่กำลังเกิดสงครามหรือเกิดโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยกฤษฎีกาที่ไหนเนี่ย ถ้าตรงไปตรงมาเนี่ยผมได้เอาคุยกันระดับอดีตประธานศาล โดยชื่อท่านรู้เลยคนดังเลยมานั่งกินไวน์กันเขาบอกอะไรมันเป็นไปไม่ได้น้องเด ไม่มีใครก็ให้ผ่านหรอกยกเว้นแม่งยัดเงินเคลียร์กันมีผลประโยชน์ตอบแทนกัน ถ้ามึงสามารถตีความว่ากู้เงินได้ นะครับ500,000 ล้านแล้วไปแจกประชาชนได้นะลูกหลานมึงเป็นรัฐมนตรีเป็นนั่นเป็นนี่เป็นอธิบดีเป็นอะไรต่างแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ได้แต่โดยทั่วไปเขาบอกไม่มีใครแม่งเอาหรอก เพราะฉะนั้นการผ่านด่านกฤษฎีกาเนี่ยแม่งยาก นะเพราะส่วนใหญ่เป็นระดับผู้ทรงคุณวุฒิมีความรู้ไม่มีใครเขาแม่งเสี่ยงหรอกยกเว้นแม่งบอกเอาลูกกูเอาหลานกูเอาเมียน้อยกูไปเป็นอธิบดีเป็น ผู้บัญชาการเป็นอะไรต่างแลกเปลี่ยนกันได้ผลประโยชน์ไปเป็นรัฐมนตรีไอ้แบบนี้ไปไม่ได้ แลกเปลี่ยนผลประโยชน์ แต่ถ้าตรงไปตรงมาเนี่ยมันกฎหมายมันชัดรัฐธรรมนูญแม่งเขียนไม่ชัด ตอนนี้เมา2 ขวดแล้วนะเพราะนั้นก็น่าจะเป็นมาตรา140หรือไงของรัฐธรรมนูญเขียนไม่ชัด จะเอาเงินหลวงไปใช้เนี่ย มันต้องคำนึงถึงกฎหมายงบประมาณกฎหมายเกี่ยวกับวินัยการเงินการคลังคือพูดง่าย มันต้องดูว่าเงินเพียงพอไหมมีพอไหมประเทศเรารวยพอจะแบบถึงขนาดออกพระราชบัญญัติเงินกู้มาแจกชาวบ้านเพื่อให้ได้คะแนนเสียง4 ปีข้างหน้าจะได้เลือกเพื่อไทยมากขึ้นไม่มีใครก็นั่นหรอกกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรมันมีวิธีการกระตุ้นเยอะแยะเองไม่ต้องไปกระตุ้นโดยวิธีการไปแจกตังค์เป็น500,000 ล้าน ถ้าอยากกระตุ้นเศรษฐกิจไปกระตุ้นอย่างอื่นนะครับเยอะแยะ มันมีวิธีการเยอะแยะ นะเศรษฐามันไม่ต้องมาใช้วิธีการแจกการแจกก็คือการซื้อเสียงล่วงหน้า อีก4 ปีข้างหน้า ไม่ต้องจ่ายเงินซื้อเสียงเองก็จ่ายเงินซื้อเสียงข้างหน้าอันนี้เป็นสิ่งที่นักการเมืองเขาเล่าให้ผมฟังแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าพรรคไหนซื้อเสียงหรอก พี่น้องก็ไปคิดเอาเอง มันคือการจ่ายเงินซื้อเสียงล่วงหน้าพอแจกครบก็ยุบสภาแม่งไม่ต้องอยู่ถึง4 ปี พอถึงเวลาก็ไม่ต้องไปจ่ายซื้อเสียงเพราะเดี๋ยวนี้การเลือกตั้ง ก็บอกที่อย่างที่เทพไทยเสนพงศ์บอกโอ้ภาคใต้ซื้อเสียงเยอะ นะเทพไทยเสนพงศ์เพิ่งออกจากคุกมาคดีทุจริตเลือกตั้งหรือไง ก็บอกไม่ต้องซื้อเสียงมีพรรคก้าวไกลพรรคเดียวที่ไม่ต้องซื้อเสียงก็คืออะไรใช้โซเชียล นะใช้กระแสอย่างเดียวนอกนั้นก็ส่วนใหญ่แม่งก็ซื้อเสียงเทพไทยเสนพงศ์นี่พูดจริงครับ หัวละ 3,000 นะครับ หัวละ 2,000 หัวละ 3,000 นะครับ นี่คือบ้านเมืองเราอะนะเพราะฉะนั้นในการกู้เงินมาแจกไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนหาอะไรเลยหาเสียงก็บอกว่าไม่ต้องกู้ครับ ไม่ต้องกู้คุณสรยุทธ์เชื่อผมเศรษฐามันบอกไม่ต้องกู้ นะกูสามารถหาเงินมาแจกได้เศรษฐาคุณลืมไป นโยบายเนี่ยเองไม่ได้เป็นคนคิด ทักษิณคิด เศรษฐาทำเองเป็นแค่ลูกน้องเขาเท่านั้นแหละ ชั้น14เขาคิดลูกสาวเขามาจ่อคิวแล้วนั่งกำกับเองแล้วเดี๋ยววันหน้าเขาก็จะมาดูแลพรรคเพราะเขาลงทุนมาเยอะแล้ว นะไปหาเสียงบอกไม่ต้องกู้ ออกรายการสรยุทธ์ไม่ต้องกู้ครับ500,000ไม่ต้องกู้500,000 ล้าน พอแถลงข่าวบอกว่าแจ้งข่าวดีครับเดี๋ยวจะมีของขวัญปีใหม่ แจกเงิน500,000 ล้านสรุปแล้วอะไรกู้ครับ ผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนเราเป็นนายกนะวันๆเนี่ยเราพูดแล้วแม่งต้องอยู่กับร่องกับรอยไม่ใช่เมื่อวานนี้พูดอย่างวันนี้พูดอย่างโกหกตอแหลหลอกลวงประชาชนใครก็จะไปเชื่อท่านครับ นะกูไม่อยากจะพูดว่าใครก็จะไปเชื่อมึง หาเสียงมึงก็โกหก แจกเงินมึงก็บอกไม่ต้องกู้ พอสักพักหนึ่งมึงบอกกู้และต่อไปเนี่ยพี่น้องประชาชนใครก็จะไปคาดหวังว่าวันข้างหน้า ท่านหรือมึงจะเอาเงินที่ไหนมาแจก500,000 ล้านมึงจะไปประเทศเราจนจะตายห่า คนนอนข้างถนนคนไม่มีจะกินโอ้ยโจรผู้ร้ายแม่งทุกวัน ไม่มีจะกินจะอะไรต่างเราไปแจกแล้วมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรมันก็กระตุ้นแค่2 เดือน3 เดือน6 เดือนหลังจากนั้นแม่งก็ใช้หนี้กันไปนี่ จะไปเก็บภาษีจากใครล่ะ เก็บภาษีจากใคร จะไปขึ้นภาษีจะไปขึ้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานิติบุคคลแวะจะไปขึ้นกับใครทุกวันนี้ก็จะตายห่ากันหมดแล้ว ลูกความผมแต่ละวันมาก็บอกลำบากลำบากลำบากรวยก็เฉพาะอะไรรัฐมนตรีเฉพาะเศรษฐาเฉพาะพวกนี้รวยแม่งมีเป็นแสนล้านทักษิณอุ๊งอิ๊งมีเงินเท่าไหร่เป็นหมื่นเป็นแสนล้านเคยเอามาแจกไหมเอามาแจกสิครับเงินตระกูลชินวัตรเอามาแจก นะเอามาแจกบ้างผมไม่มีข่าวเห็นเลยนามสกุลชินวัตรนามสกุลของนายกเอาเงินมาแจกไม่มีเลย ไม่เหมือนในต่างประเทศเฉินหลงเลยใครต่อใครบิลเกตพวกนั้นเขาแจกเยอะ นามสกุลชินวัตรนี่เคยเอาเงินมาแจก นะครับนี่พี่น้องประชาชนเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะอย่าดูอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่ได้เงิน 10,000 นั้นแม่งแทบไม่มีมันจะเอาเงินที่ไหนมาแจกพี่น้องครับ เชื่อผมเถอะ นะ แล้วมาแจกเสร็จแล้วมันบอกนะประเทศเราเจริญเติบโต 1.9% ต่อปีเดี๋ยวจะไปถึง 5% อยากจะถามว่าคุณเป็นเทวดามาจากไหน ผมเนี่ยทำงานกับแบงก์มา30 กว่าปีผมคุยกับ นะเจ้าหน้าที่ธนาคารพวกสินเชื่อพวกอะไรต่างบอก น้องพี่เดอยากถามหน่อยเป็นไปได้ไหมทุกวันเนี่ยเศรษฐกิจโตเนี่ย 1.9% เนี่ยไม่ถึง 2% เนี่ยแล้วก็รัฐบาลเทวดาเนี่ยเศรษฐาเนี่ยลูกน้องทักษิณสามารถทำให้ถึง 5% เขาบอกชาติหน้าตอนบ่ายๆมันโกหกหลอกลวงประชาชน ผมทำงานกับแบงค์มา30กว่าปีผมถามเจ้าที่แบงค์ว่าเป็นไปได้บอกเป็นไปไม่ได้ คุณเป็นเทวดามาจากไหนหรือมึงเป็นเทวดามาจากไหนมึงจะทำให้เศรษฐกิจ 1.9 เป็น 5% นะครับแล้วเอาเงินไปแจกประชาชนแล้วเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงมันจะถึง 5% ได้ไงนะพอแจกเสร็จเองบอกว่า เงิน 10,000 บาทที่ใช้เนี่ยที่ได้ไปเนี่ยต้องไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น เองจะไปจ่ายค่าเทอมใช้หนี้ ทำอะไรไม่ได้ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าอุปโภคบริโภคมันคืออะไรร้านสะดวกซื้อ modern trade นะกิจการของเจ้าสัวทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดแม่งก็ไปไงไปอยู่กับเจ้าสัวซึ่งแม่งรวยอยู่แล้วก็รวยขึ้นรวยขึ้นไปเรื่อยๆ ก็แบบที่เศรษฐาบอกกันความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยแม่งเยอะเงิน500,000 ล้านแม่งก็ต้องไปอยู่กับพวกเจ้าสัว นะครับ นะจบไม่อยู่ใครล่ะ พอได้เงินมาโอนเข้าบัญชีปุ๊บนะก็ต้องไปซื้ออะไรต้องเข้าร้านสะดวกซื้อ ต้องไป modern trade นะครับเขาบอกห้ามซื้อเหล้าซื้อเบียร์แล้วจะไปรู้ได้ไงห้ามซื้อเหล้าซื้อเบียร์มันไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์มันก็บอกมันก็ใส่ว่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างอื่นก็ได้ช่องทางในการทุจริตคอร์รัปชันแม่งก็มากมายสุดท้าย เศรษฐาต้องติดคุกเหมือนกับทักษิณกับยิ่งลักษณ์หรือเปล่ายิ่งลักษณ์ก็โดนทุจริตจำนำข้าวก็แบบนี้เหมือนกันสุดท้ายพอถึงเวลาจะใกล้ติดคุกก็ไปเลยหนีออกนอก เหมือนเดิม ผมได้มีโอกาสคุยกับเจ้าที่แบงค์ว่าผมทำงานแบงค์มา30กว่าปีทุกวันนี้ก็ยังทำให้ธนาคารอยู่เป็นอาจารย์บรรยายวิชา นะแก้ไขหนี้วิชาทวงหนี้ความเสี่ยงในการปล่อยสินเชื่อไม่ไหวแล้วเศรษฐกิจแย่ วันๆเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ยที่ผมทำงานให้เขาบอกวันๆเนี่ยพี่เดครับมีแต่คนจะเอารถไปคืนเอารถไปคืนเดี๋ยวนี้พอผู้เช่าซื้อจะเอารถไปคืนปุ๊บแบงค์บอกว่าอะไรเราไม่สมัครใจจะรับคืน เพราะว่าอะไรรับคืนไปก็ขายไม่ออกแม่งเจ๊ง ตะกี้คุยกับพวก นักธุรกิจ ขับรถแลมโบกินี่เขาบอกราคาแม่งตก 20-30% ชิปหายหมดแล้วเศรษฐียังไม่มีตังค์เลยพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ คือตอนนี้ตายห่ากันทั้งประเทศอะนะครับ ไม่กู้เงินมาแจกก็ตายทุกวันนี้งบประมาณก็ไม่มี นะครับลำบากประเทศเรา นะสิริกัญญาไหมจากพรรคก้าวไกลเขาก็ ตอบโต้เศรษฐาแทนที่จะตอบโต้ ในแต่ละประเด็นที่เขาบอกว่า มันเป็นไปไม่ได้ในการที่จะมีการกู้เงินมาแจกแทนที่เศรษฐาจะตอบกลับไปทวิตเตอร์อยู่คนเดียวแล้วก็บอกว่า ไหม คุณอย่าเอาตรรกะของคุณตรรกะวิบัติเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์ผมนะเอาอย่าลืมเศรษฐาคุณเป็นนายก ไหมเนี่ยเขาเป็นสสฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลเขาจบเศรษฐศาสตร์เขามีความรู้ เขาทำการบ้านมาเขาบอกว่ากรณีของคุณเนี่ยจะกู้เงินไปแจกเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญ มันขัดต่อกฎหมายงบประมาณคุณก็ต้องชี้แจงในแต่ละประเด็นไม่ใช่คุณบอกว่าเฮ้ยไหมคุณอย่ามาวิจารณ์คุณนะ คุณจะเอาตรรกะของคุณมาวิจารณ์ผมนะโนเบิลตรรกะอะไรคุณพูดภาษาฝรั่งอะตรรกะวิบัติอะ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาโต้แย้งคุณก็ต้องตอบคำถามว่าคุณเป็นนายกของประชาชนคุณไม่ใช่เป็นนายกของพรรคเพื่อไทยหรือเป็นนายกของประยุทธ์หรือนายกของสวเขาบอกว่ามันไม่เร่งด่วน เศรษฐาคุณก็ต้องตอบที่มันเร่งด่วน นะมันเร่งด่วนยังไงเขาบอกมันไม่เร่งด่วนมันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา นะถ้าผมจำไม่ผิดมาตรา140ตอนนี้กูเมาหนักแล้วกูเลยไม่รู้ว่ามาตราไหน น่าจะมาตรา140นะครับ นะ